ตอนที่360ต่อ3,000เกรดดาวปรากฏตัวขึ้นทำให้จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดตกใจ โมคิงเมงไม่รู้ว่าทำไมเย่ฉางถึงถามเรื่องนี้ แต่เธอก็ค่อยๆบอกเขาเธอเคยเห็นประวัติศาสตร์ส่วนนี้ในหนังสือโบราณ ปรากฏว่าเมื่อ10,000 ปีก่อนปีศาจจากอาณาจักรภายนอกได้ลงมายังโลกที่กว้างกว่าทำให้ชีวิตนับไม่ถ้วนต้องสูญเสียและเสียชีวิตนับไม่ถ้วน พวกมันมีร่างกายที่หนาและมีพลังประหลาดต่างจากมหาอำนาจของโลกโดยสิ้นเชิง ทางชอบธรรมที่ผู้คนไม่สามารถต้านทานได้ ต่อมาจักรพรรดิแห่งการกลับชาติมาเกิดก็ปรากฏตัวขึ้นและนำไรตูสถาดอะไรแอนเพื่อหยุดยั้งปีศาจร้าย ต้องใช้เวลาพันปีในการผนึกปีศาจร้ายเหล่านี้ให้สำเร็จ จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดหายไปไหน เย่ฉางถามโดยตรง เขาไม่ได้ถามด้วยความอยากรู้เขารู้สึกถึงออร่าแปลกๆในวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิด เขาเชี่ยวชาญกฎการจุติซึ่งเทียบเท่ากับการควบคุมวิหารจุติ ลึกเข้าไปในวิหารจุติมีออร่าที่ไม่ได้เป็นของวิหารจุติ ตั้งแต่ปีศาจนอกอาณาเขตหายไป วิหารจุติดูเหมือนจะหายไปและไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน บางคนบอกว่าเขาใช้แก่นแท้ของเขาจนหมดและได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้ ก็เลยลาออก โมคิงเมงคิดเกี่ยวกับมันและกล่าวเสริมว่าบางคนบอกว่าเขาตายแล้ว มีบันทึกมากมายในหนังสือโบราณเท่านั้น ส่วนรายละเอียดเธอไม่รู้ จักรพรรดิจุติอาจยังไม่ตาย คำพูดของเย่ฉางตกตะลึง มันทำให้โมคิงเมงและซองลิ่งเออตกใจโดยตรง ไม่ตาย เป็นไปได้ยังไง เป็นเวลานับหมื่นปีแล้วตั้งแต่สงครามอสูรนอกโลก ถ้าเขาไม่ตายทำไมเขาถึงไม่ปรากฏตัว แม้จะผ่านไป10,000 ปีก็ยังไม่มีข่าวเกี่ยวกับเขา ในเวลาต่อมา คำพูดของเย่ฉางทำให้ทั้งสองคนตกตะลึง คุณบอกว่าเขาอยู่ในวิหารจุติเหรอ โมคิงเมงกล่าวด้วยความตกใจ เธอมองเข้าไปในดวงตาของเย่ฉางและไม่เข้าใจว่าเขารู้ได้อย่างไร ถ้าจักรพรรดิจุติยังไม่ตายจริงๆและยังคงอยู่ในวิหารจุติการบ่มเพาะของเขาถึงระดับใด เขาต้องไปถึงอาณาจักรนิรันดร์แล้ว แล้วคำถามก็มาถึง ทำไมเขาถึงหายตัวไปเมื่อเขาต่อสู้กับปีศาจต่างประเทศแล้วมาที่วิหารแห่งการกลับชาติมาเกิด ตอนนี้จิตใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงสัย ทั้งสามคนเดินไปข้างหน้าและมาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของวิหารจุติ มันเป็นห้องลับที่ถูกปิดผนึกไว้ด้วยพลังแห่งการกลับชาติมาเกิดที่ประตู โมคิงเมงและเย่ฉางเชื่อไปแล้วเล็กน้อยแต่พวกเขายังพบว่ามันยากที่จะเชื่อ ทุกคนในโลกกว้างคิดว่าจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดตายแล้ว ถ้าข่าวนี้ถูกแพร่ออกไปใครจะรู้ว่าจะเกิดความโกลาหลแบบไหน มีพลังต้องห้ามอยู่ที่นี่ โมคิงเมงประสบกับแรงสั่นสะเทือนในมือของเธอที่เธอเคยสัมผัสประตูและเธอก็อุทาน เย่ฉางใช้ดวงตาศักดิ์สิทธิ์ที่ลวงตาและเห็นจริงๆว่าประตูถูกล้อมรอบด้วยชั้นของอำนาจที่จำกัดและเส้นกฎหมายก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา พลังของรูปแบบนี้ดูเหมือนจะไม่ย่อท้อ แต่นั่นก็สำหรับคนอื่นๆ ถ้ามันเป็นวิสัยทัศน์ของเย่ฉางมันจะง่ายมาก เพียงสะบัดฝ่ามือเบาๆมันก็ละลายได้ง่าย จากนั้นประตูก็เปิดออก มีชายชราคนหนึ่งในยามพลบค่ำนั่งอยู่บนฟูก ผมของเขาเป็นสีขาวและรัศมีบนร่างกายของเขาไม่ชัดเจน ผิวหน้าของเขาเหี่ยวเฉาและเขาดูเหมือนชายชราในช่วงปีสุดท้ายของเขา ชายชราคนนี้คือจักรพรรดิจุติ โมคิงเมงไม่สามารถเชื่อได้ จักรพรรดิจุติได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขา คนที่สามารถช่วยโลกที่ยิ่งใหญ่ได้มีออร่าที่อ่อนแอเช่นนี้ได้อย่างไร ในที่สุดคุณก็มาที่นี่ ในขณะนี้ชายชราลืมตาขึ้น ทันใดนั้นรังสีของแสงก็พุ่งออกมาและหยุดลงต่อหน้าร่างกายของเย่ชาง เมื่อได้ยินเช่นนี้โมคิงเมงและซองลิงเออก็มองไปที่เย่ชางโดยไม่รู้ว่าพวกเขาจะพบกันได้อย่างไร คุณก็รู้ว่าฉันกำลังมา เย่ชางขมวดคิ้วและกล่าวว่า จู่ๆชายชราก็พยักหน้าไอสองครั้งแล้วพูดว่าฉันรอคุณอยู่ที่นี่มาหมื่นปีแล้ว คำพูดของเธอไม่น่าเชื่อ ทั้งสามคนเงียบ เย่ชางไม่สามารถเชื่อได้หมื่นปีก่อนเขายังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำและเมื่อหมื่นปีก่อนเขารู้ว่าเขาจะเกิดใหม่ในโลกนี้ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญของ Eternal Realm ก็ยังไม่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้ เขาสามารถเห็นได้ว่าแก่นแท้ของผู้เฒ่าหมดสิ้น และการทำงานของร่างกายก็มาถึงช่วงสุดท้าย การหายใจของเขาลำบากและหลุดลอยไป เมื่อลมหายใจนี้ถูกใช้ไปเขาก็หมดเรี่ยวแรง เขายังสงสัยว่านี่คือจักรพรรดิแห่งการกลับชาติมาเกิดจริงๆเมื่อหมื่นปีก่อนหมื่นปีก่อนข้าถูกปีศาจร้ายจากสวรรค์ทำลายล้างนับหมื่นและแก่นแท้ของข้าก็ค่อยๆสลายไปทีละน้อย มันไม่ง่ายเลยสำหรับฉันที่จะอยู่รอดได้จนถึงตอนนี้ ฉันเหลือเวลาไม่มากแล้วคุณต้องตั้งใจฟังสิ่งที่ฉันจะพูดต่อไป เขาไม่ได้พูดอะไรสักคำราวกับว่าเขาใช้กำลังร่างกายเก่าของเขาจนหมด หลังจากพูดคำเหล่านี้เขาก็เงียบไปนานก่อนจะพูดต่อความปลอดภัยของโลกที่กว้างใหญ่ขึ้นอยู่กับคุณจักรพรรดิจุติแห่งยุคนี้ใครคือจักรพรรดิแห่งการกลับชาติมาเกิดที่เขาพูดถึงอาจจะเป็นเย่ฉางเอ๋อโมคิงเมงตกใจมากคนที่บังเอิญที่เธอพบในเมืองหลวงสวรรค์คือจักรพรรดิจุติในตำนาน และจากที่เขาพูดดูเหมือนว่าโลกทั้งใบจะตกอยู่ในอันตรายในอนาคต ปีศาจสวรรค์ของอาณาจักรชั้นนอกไม่ได้ถูกผนึกไว้อย่างนั้นหรือเป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะกลับมาและกลับมายังโลกนี้ในขณะนี้เย่ฉางนึกถึงภาพจิตรกรรมฝาผนังก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นช่องว่างในท้องฟ้า เขายังมีข้อสงสัยเช่นเดียวกับโมคิงเมงหมื่นปีในจักรวาลจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนตอนนี้ผ่านไปแล้ว10,000 ปี ภายในเวลาไม่ถึงพันปีปีศาจร้ายจากต่างดาวจะกลับสู่โลกที่กว้างใหญ่และเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำซากเมื่อหมื่นปีก่อน คุณคือผู้กอบกู้คนรุ่นใหม่ร่างกายของชายชราอ่อนแอพระผู้ช่วยให้รอดเย่ฉางเอ๋อไม่สนใจสิ่งนั้นเลยสิ่งที่เขาต้องการคือรดน้ำดอกไม้เดินกับนกและใช้ชีวิตอย่างไร้กังวล พยันตรายของโลกนี้เกี่ยวอะไรกับเขาเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่พอที่จะช่วยชีวิตทุกคนในสวรรค์ ฉันไม่ใช่จักรพรรดิจุติคุณคิดผิดแล้วชายชราส่ายหัวการได้รับการยอมรับจากวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิดหมายความว่าคุณเป็นจักรพรรดิแห่งการกลับชาติมาเกิดใหม่ ตอนที่361ผู้หญิงลึกลับนี่มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้คุณคือใคร Reincarnation Emperor พบว่ามันยากที่จะเชื่อเขาเพิ่งเชี่ยวชาญดาวที่ยิ่งใหญ่แห่งการกลับชาติมาเกิดแต่เขาก็สามารถยืนอยู่ที่จุดสูงสุดของศิลปะการต่อสู้และปราบปรามได้มาก เพื่อทำความเข้าใจกฎของ 3,000 เกรดดาวแนวคิดนี้คืออะไรเขาสามารถกดเขาด้วยมือเดียวที่จะสามารถควบคุม 3,000 เกรดดาวได้สัตว์ประหลาดชนิดนี้คืออะไรถ้าคนอื่นสามารถควบคุมหนึ่งในนั้นได้พวกเขาก็จะเป็นอัจฉริยะไปแล้ว เพื่อให้สามารถเข้าใจเกรดดาว2แห่งได้เขาจะยิ่งเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะ ตาฉันต้องเล่นตลกกับฉันแน่ๆเย่ฉางเยาะเย้ยจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเป็นเหมือนกบที่ก้นบ่อ ผู้อาวุโสท่านบอกว่าปีศาจร้ายจากอาณาจักรภายนอกจะลงมายังโลกที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งโมคิงเมงพูดอย่างเคร่งขรึมการต่อสู้เมื่อหมื่นปีก่อนทำให้จำนวนผู้ฝึกตนในโลกกว้างลดลงอย่างกระทันหันแม้กระทั่งตอนนี้พวกเขายังไม่ฟื้นตัว หากปีศาจร้ายจากแดนนอกกลับมาอีกครั้งพวกเขาจะทนต่อมันได้หรือไม่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม10,000 ปีที่แล้วเมื่อท้องฟ้าแตกสลายปีศาจร้ายจากอาณาจักรภายนอกได้ลงมายังโลกที่กว้างกว่า พวกมันทั้งหมดมีพลังมหาศาลและดูเหมือนมีร่างกายอมตะเราได้รับบาดเจ็บสาหัส เราใช้รูปแบบอาเรเพื่อปิดผนึกท้องฟ้าเท่านั้นการต่อสู้อันขมขื่นในปีนั้นยังสดอยู่ในความทรงจำของเขา โชคเล็กน้อยทำให้พวกเขาชนะการต่อสู้ครั้งนี้พวกเขาแลกชีวิตเพื่อสิ่งนี้ พลังงานจิตวิญญาณในโลกที่กว้างใหญ่ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเมื่อเทียบกับหมื่นปีก่อนจำนวนผู้ฝึกตนลดลงอย่างมาก หากปีศาจจากต่างดาวลงมาอีกครั้งก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขาจะสามารถต้านทานการสังหารหมู่ของปีศาจได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดเช่นกันอย่างไรก็ตามเย่ฉางทำให้เขามีความหวังโมคิงเมงไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องจะจริงจังขนาดนี้ปีศาจร้ายจากอาณาจักรภายนอกจะลงมาอีกครั้งเมื่อ2 ปีก่อนเมื่อถึงเวลานั้นมันจะเป็นหายนะสำหรับโลกที่กว้างใหญ่ คนเดียวที่สามารถช่วยสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในสวรรค์คือเย่ฉาง ในตอนนั้นเมื่อเราผนึกปีศาจร้ายจากอาณาจักรภายนอกเราก็รู้สึกเช่นเดียวกันเราได้สร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ต่างๆขึ้นเพื่อจุดประสงค์ของวันนี้หมื่นปีต่อมา นี่คือโทเค็นศักดิ์สิทธิ์แห่งการกลับชาติมาเกิดด้วยสัญลักษณ์นี้ คุณสามารถควบคุมโถงศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ได้ ชายชราหยิบสัญลักษณ์ที่ทำจากคริสตัลสวรรค์ออกมา อักษรรูนที่ซับซ้อนถูกจารึกไว้และด้านหลังมีคำศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ ห้องโถงศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ เย่ฉางไม่ได้พูดอะไรแต่โมคิงเมงตกตะลึง นี่เป็นมหาอำนาจในภูมิภาคกลางของโลกที่ยิ่งใหญ่ มีดินแดนศักดิ์สิทธิ์8แห่งภายใต้การควบคุมและมีอำนาจสูงสุด นี่เป็นพลังของนิกายที่ก่อตั้งโดย8ผู้ยิ่งใหญ่เมื่อหมื่นปีก่อน การได้รับโทเค็นนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่ง เขาจะกลายเป็นบุคคลชั้นนำในโลกที่ยิ่งใหญ่ เจ้าควรเก็บเหรียญนี้ไว้ใช้เอง ฉันไม่สนใจ เย่ฉางปฏิเสธโดยตรง วัดอะไรสวรรค์ เย่ฉางไม่สนใจมันเลย อะไร เขาปฏิเสธมันจริงๆ ไม่เพียงแต่จักรพรรดิแห่งการกลับชาติมาเกิดเท่านั้นที่ตกตะลึงโมคิงเมงและเย่ฉางก็ตกตะลึงเช่นกัน เขาถืออำนาจสูงสุดอยู่ในมือของเขา ภารกิจของฉันเสร็จสิ้นแล้วที่เหลือก็แล้วแต่คุณนะวัยรุ่น อนาคตของโลกที่ยิ่งใหญ่อยู่ในมือคุณ ชายชราอยู่ที่ปลายเชือกอย่างชัดเจน พูดจบก็หายลับไปในท้องฟ้าที่สว่างไสวสลายไปในช่องว่างระหว่างชั้นฟ้าและดิน ปัง โทเค็นล้มลงกับพื้นและส่งเสียงกริ่ง มันเหมือนกับสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ระเบิดในหูของทุกคน ทั้งสามคนมีใจหนักอึ้งมากปีศาจจากต่างโลก ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไปใครจะรู้ว่าปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นในโลกใบใหญ่ได้อย่างไร หลังจากนั้นทั้งสามก็ออกจากวิหารจุติ วัดกลับชาติมาเกิดกลายเป็นกระแสแสงและปรากฏขึ้นโดยตรงในฝ่ามือของเย่ชาง วัดนี้ยังเป็นอาวุธวิเศษอีกด้วย ความเข้าใจอย่างรวดเร็วของเขาเกี่ยวกับ Reincarnation World ทำให้เขาสามารถจดจำ Reincarnation Emperor ได้โดยอัตโนมัติ อาจารย์เย่เจ้าคิดว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงหรือไม่ โมคิงเมงเป็นกังวลเล็กน้อย สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้และความรู้ที่เธอได้เรียนรู้ได้ฝังแน่นในใจเธอ เย่ฉางไม่มีคำพูด ทันใดนั้นบรรยากาศก็เงียบลงและความเงียบก็น่ากลัวทั่วทั้งพื้นที่ เราจะจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแบบของเรา ไม่มีอะไรต้องกลัว เย่ฉางกล่าวอย่างเฉยเมย มันไร้ประโยชน์ที่จะพูดอะไรตอนนี้ พวกเขายังต้องคิดนานและหนักหน่วง ยังมีเวลาอีกนับพันปีก่อนที่ปีศาจร้ายในอาณาจักรภายนอกจะปะทุ พวกเขายังมีเวลา จากนั้นทั้งสามก็ออกจากอาณาจักรจุติแล้วกลับไปที่สตาร์พาวิลเลียน ทันทีที่พวกเขากลับมาพวกเขาเห็นผู้อาวุโสคิงเฟงด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเร่งด่วนตามด้วยสมาชิกในครอบครัวของลี่ ลี่จันเชียน ลี่ฉางเตียน ลี่เมียออกเซียน สมาชิกหลักของตระกูลลี่อยู่ด้วยแต่พวกเขาไม่เห็นลี่เมียออกเซียน ผู้อาวุโสชิงเฟิงเกิดอะไรขึ้น โม่ชิงเหมิงถาม ผู้เฒ่าชิงเฟิงสูดหายใจเข้าลึกๆมองที่เย่ฉางและกล่าวว่านิ่งมันแมนและลี่เมียออกเซียนถูกพาตัวไป และลี่เมียออกเซียนของตระกูลลี่ถูกบุคคลลึกลับพาตัวไป การฝึกฝนของเขานั้นสูงมากเราไม่คู่ควรกับเขาเลย หัวใจของโมคิงเมงสั่นเมื่อเธอมองไปที่การแสดงออกของเย่ชาง เธอรู้ว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเย่ชางแต่มีบางอย่างเกิดขึ้นในสตาร์พาวิลเลียน หากไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้องใครจะรู้ว่าเย่ชางจะขุ่นเคืองต่อพวกเขาหรือไม่ ใครพาพวกเขาไป ใครจะกล้ามาที่สตาร์พาเลซเพื่อสร้างปัญหาในทะเลทรายทางเหนือ อาจเป็นใครบางคนจากเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลซหรือไม่ ผู้เฒ่าชิงเฟิงส่ายหัวและกล่าวว่าไม่เป็นผู้หญิงลึกลับ การฝึกฝนของเธอนั้นสูงมากอย่างน้อยก็อยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรสวรรค์ปราด คุณไปและอีกสองคนถูกจับและพวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ ผู้หญิงลึกลับ และเธอก็อยู่ที่จุดสูงสุดของเศษเฮเวนเรียม ในทะเลทรายทางตอนเหนือทั้งหมดไม่มีผู้หญิงคนใดในอาณาจักรสวรรค์นักปราชญ์กล่าวอีกนัยหนึ่งอีกฝ่ายไม่ได้มาจากทะเลทรายทางเหนือ ในขณะนี้ลี่ฉางเตียนก็โดดเด่นและกล่าวว่าผู้อาวุโสเย่ลี่มีออกเซียนก็ถูกจับเช่นกัน เย่ฉางเอ๋อเงียบ เขาเพิ่งลงมาสู่โลกกว้างและไม่ได้ยั่วยุศัตรูใดๆ มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นนิกาย Sunset Immortal Sect มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็น Netherworld Elder Air และมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็น Great Luo Heavenly Palace ใครจับได้ ตามที่คิงเฟงกล่าว ผู้หญิงลึกลับคนนี้ไม่ได้ฆ่าพวกเขา แต่เธอก็ปราบพวกเขาและพาพวกเขาไป เป็นไปได้ไหมที่เธอสนใจความสามารถในการฝึกฝนของพวกเขา บางทีเธอพาพวกเขาไปที่นิกายข้างนอก เย่ฉางรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ ถ้าเธอแค่เอาใบเอาเซียนและนิ่งมันแมนออกไปเธออาจเป็นศัตรูตัวฉกาจ แต่ลี่เมียออกเซียนก็ถูกพรากไปเช่นกัน นี่หมายความว่าอีกฝ่ายอาจมาที่เมืองหลวงสวรรค์โดยบังเอิญและค้นพบพรสวรรค์ของทั้งสามคน จากนั้นพวกเขาก็พาพวกเขาไป ผู้อาวุโสเย่คุณต้องช่วยลูกสาวของฉัน หลี่ฉางเทียนกล่าวอย่างกังวล ตอนที่ 362 ดาวอันยิ่งใหญ่แห่งกาลเวลา ย้อนเวลา ในห้องประชุมของสตาร์พาวิลเลียน ห้องโถงเงียบสนิท ขณะที่ผู้อาวุโสชิงเฟิงพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เย่ฉางเอ๋อก็ขมวดคิ้ว จุดสูงสุดของอาณาจักรสวรรค์ปราด มียอดผู้ฝึกฝนเศษเฮเว่นเรียมไม่มากในทะเลทรายทางตอนเหนือทั้งหมด อาณาจักรของพวกเขาอยู่ที่ระดับจิตวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้น ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาไม่มีพลังต้านทาน พวกเขาถูกนำตัวไปทันที โมคิงเมงประหลาดใจมากยิ่งขึ้นในฐานะที่เป็นหัวหน้านิกายของสตาร์พาเลสพ่อของเธออยู่ที่ระดับกลางของเศษเฮเว่นเรียมเท่านั้น ผู้หญิงลึกลับที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นไม่ใช่ผู้ฝึกตนจากทะเลทรายทางตอนเหนืออย่างแน่นอน ไม่มีผู้ปลูกฝังที่มีอำนาจเช่นนั้นในทะเลทรายทางตอนเหนือ ไม่มีแม้แต่ผู้ปลูกฝังอิสระ นี้เป็นเรื่องยากที่จะจัดการ เมื่อเห็นเย่ฉางขมวดคิ้วลี่ฉางเตียนก็ตื่นตระหนกทันที ผู้อาวุโสเย่คุณต้องช่วยซีอานเอ๋อ ถ้าคุณไม่ช่วยเธอเราก็ไม่สามารถช่วยเธอได้ ลี่ฉางเตียนเป็นคนตรงไปตรงมาหลังจากอุบัติเหตุของลี่เมียออกเซียนเขามาที่สตาร์พาเลสทันทีเพื่อขอความช่วยเหลือ ผู้หญิงลึกลับคนนั้นกวาดไปทั่วตระกูลหลี่แม้แต่ลี่เมียออกเซียนก็ไม่สามารถจับคู่กับเธอได้ระดับการเพาะปลูกของเธอเกินจินตนาการของพวกเขามาก สิ่งแรกที่เขานึกถึงคือเย่ฉางเอ๋อ เมื่อเขามาถึงสตาร์พาวิลเลียนเขาค้นพบผู้อาวุโสคิงเฟงผู้ซึ่งกังวลเหมือนกันจากนั้นเขาก็รู้ว่านิ่งมันแมนและไบเอาเซียนก็ถูกจับเช่นกัน เขายิ่งตกใจ เย่ฉางเกอช่วยหลี่ฉางเทียนขึ้นและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลพวกเขาจะต้องไม่เป็นไรทำไมผู้หญิงลึกลับคนนี้ถึงพานิ่งมันแมนและอีกสองคนออกไป มันไม่ใช่การแก้แค้นอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ผู้อาวุโสชิงเฟิงสามารถบอกได้อย่างชัดเจน เธอผนึกแก่นแท้ของทั้งสามเท่านั้นและไม่ได้ฆ่าพวกมัน มันอาจจะเป็นความคิดปรากฏขึ้นในใจของเขา หากเป็นกรณีนี้จริงพวกเขาทั้งสามไม่ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตในตอนนี้ นายน้อยเย่ฉันได้ส่งข้อความไปที่สตาร์พาเลสเพื่อดูว่าพวกเขามีข่าวอะไรบ้าง อีกสักพักจะเห็นผล โมชิงเหมิงกล่าว แม้ว่าการหายตัวไปของทั้งสามคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาโดยตรง แต่หนิงมานอหอมาและคนอื่นๆก็ถูกจับในศาลาดารา พวกเขามีความรับผิดชอบที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ยิ่งกว่านั้นกับเย่ฉางพวกเขาได้รับโอกาสที่ดีและได้บุกผ่านอาณาจักรย่อยหลายแห่งติดต่อกัน แม้ว่าจะเป็นเพราะเหตุนี้พวกเขาก็ไม่ละความพยายามที่จะช่วย ผู้เฒ่าคิงเฟงผู้หญิงคนนี้มีลักษณะเด่นอื่นๆหรือไม่ ตัวอย่างเช่นรูปลักษณ์ของเธอวิธีการฝึกฝน มีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเธอหรือไม่ มีข้อมูลน้อยเกินไป หากเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนี้จะไม่สามารถตัดสินได้อย่างถูกต้อง เหตุผลที่เย่ฉางไม่ได้ถามเพราะเขาเพิ่งมาถึงโลกที่ยิ่งใหญ่และไม่คุ้นเคยกับทุกสิ่งรอบตัวเขา ลักษณะเฉพาะคิงเฟงได้ยินเรื่องนี้และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะจำ ลี่ฉางเตียนพยายามอย่างดีที่สุดที่จะจำคิดอยู่สักพักก็นึกไม่ออก ในเวลานั้นพวกเขาจดจ่ออยู่กับการต่อสู้เท่านั้นและไม่มีเวลาไปสนใจอย่างอื่น พวกเขารู้เพียงว่าบุคคลนี้แต่งกายด้วยชุดสีขาวและมีผ้าคลุมหน้า บุคคลนี้เปล่งออร่าเย็นเยือกออกมา ส่วนที่เหลือพวกเขาไม่รู้อะไรเลย ชุดขาวเย็นตาโฟ แม้แต่โมคิงเมงก็ยังไม่รู้ไม่ต้องพูดถึงเย่ชาง มีหลายนิกายในโลกที่กว้างใหญ่และมีคนจำนวนมากเกินไปที่เหมาะกับลักษณะเหล่านี้ หากพวกเขาไม่รู้พวกเขาจะคิดว่าพวกเขากำลังพูดถึงลี่เมียออกเซียน นี่ไม่ใช่คนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีขาวและเปล่งออร่าเย็นชาใช่หรือไม่ ร่างกายของเธอมีออร่าที่เย็นเยือกของหยินและร่างกายของเธอก็ปล่อยพลังงานเย็นเยือกออกมา ไม่มีหลีดอีกต่อไป ศาลาดาราเงียบลงอีกครั้ง ทุกคนถูกปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำไม่ใช่แค่สมาชิกในครอบครัวหลี่เท่านั้น ใบหน้าของโมคิงเมงก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวลเช่นกัน สถานการณ์ปัจจุบันไม่เพียงแต่ลี่เมียออกเซียนที่หายไปเท่านั้นแต่คนสองคนที่อยู่ข้างๆอย่างมาสเตอร์เย่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ถ้าเป็นเมื่อก่อนแม้ว่าเธอจะกังวลแต่เธอก็จะไม่เศร้าโศกเหมือนตอนนี้ อย่างไรก็ตามตั้งแต่ที่เธอได้เห็นความแข็งแกร่งของเย่ฉางเธอก็เริ่มให้ความสำคัญกับเขาอย่างจริงจัง คนที่เพิ่งขึ้นไปสู่โลกที่กว้างใหญ่อาจมีความแข็งแกร่งเกินกว่าขอบเขตของพวกเขาหลายระดับเกินไป ในวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิดเธอเคยได้ยินคำสรรเสริญของจักรพรรดิแห่งการกลับชาติมาเกิด ในอนาคตเย่ฉางจะเป็นคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของศิลปะการต่อสู้อย่างแน่นอน มองเห็นวีรบุรุษทั้งหมดในโลก ถ้าเธอเป็นเพื่อนกับเขาตอนนี้ย่อมมีประโยชน์ไม่รู้จบแน่นอน ติ้งหลิงหลิงหินสื่อสารของโมคิงเมงเริ่มเคลื่อนไหว สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่เธอในทันใด ความคิดของเธอเข้าไปในหินสื่อสาร และเธอก็ส่ายหัว ไม่มีข่าว การแสดงออกอย่างมีความหอวังเดิมของลี่ฉางเตียนกลายเป็นที่รกร้างทันที เดิมทีเขาคิดว่าสตาร์พาเลซจะได้รับข้อมูลบางอย่างแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะไม่พบอะไรเลยทำให้ผู้คนรู้สึกว่าภูมิหลังของผู้หญิงคนนี้ไม่เล็กเลย และเธอก็สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับของสตาร์พาเลซได้ นายน้อยเย่ฉันสามารถกลับไปและปล่อยให้สตาร์พาเลซสืบสวนเรื่องนี้ต่อไป ไม่ว่าเธอจะซ่อนมากแค่ไหนฉันเชื่อว่าจะต้องมีเงื่อนงำอยู่เสมอ ตราบใดที่เราพบเบาะแสเล็กๆน้อยๆนี้เราก็สามารถนำทางและค้นหาว่าใครเป็นคนนำทั้งสามไป โมคิงเมงแนะนำ ดวงตาของสตาร์พาเลซอยู่ทั่วทะเลทรายทางตอนเหนือเธอไม่เชื่อว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นใคร ตราบใดที่พวกเขาทำอะไรบางอย่างย่อมมีร่องรอยหลงเหลืออยู่บ้างอย่างแน่นอน ตราบใดที่พวกเขาให้ความสนใจพวกเขาก็จะสามารถค้นหาร่องรอยได้เสมอ เย่ฉางพยักหน้าและแววตาเย็นชาก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครการที่เธอพาคนของเขาไปโดยไม่พูดอะไรสักคำก็เป็นการยั่วยุให้เขา อันที่จริงเขามีวิธีการอื่น ย้อนเวลา อย่างไรก็ตามเขาต้องเชี่ยวชาญในเกรดดาวแห่งกาลเวลา แม้ว่าเขาจะได้รับมรดกของ3,000เกรดดาวแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจเกรดดาวอย่างสมบูรณ์ถ้าเขาใช้มันเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง เขาไม่รู้ว่ามันจะก่อให้เกิดอันตรายต่อโลกรอบข้างอย่างไร อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันเป็นเรื่องเร่งด่วน ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถพิจารณาได้ เนื่องจากไม่มีเบาะแสนี่เป็นวิธีเดียวที่พวกเขาสามารถใช้ได้ในขณะนี้ ฉันมีวิธีหาร่องรอยของพวกเขา แต่ฉันต้องการสภาพแวดล้อมที่ว่างเปล่า เย่ฉางตัดสินใจที่จะลองดู เมื่อทุกคนได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็มองไปที่เย่ฉางเอ๋อ เขามีวิธีอะไร โมคิงเมงมองไปที่เย่ฉางด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ในระหว่างกระบวนการทั้งหมดเย่ฉางและเธออยู่ในเดทแทรปการกลับชาติมาเกิดแต่พวกเขาเพิ่งกลับมา เมื่อทั้งสามถูกจับกุมพวกเขาไม่อยู่ด้วย เขาสามารถหาร่องรอยของทั้งสามคนได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นสายตาของเขาเผยให้เห็นร่องรอยของความมุ่งมั่น และดูเหมือนจะไม่ใช่คำพูดที่ว่างเปล่า เป็นไปได้ไหมว่าเขามีวิธีจริงๆ แม้ว่าเธอไม่รู้ว่าเขาใช้ความสามารถศักดิ์สิทธิ์อะไร แต่ความแข็งแกร่งของเย่ฉางได้ฝังลึกลงไปในหัวใจของเธอแล้ว มันถูกตราไว้บนจิตวิญญาณของเธอ แม้ว่าเย่ฉางจะบอกว่าเขาสามารถย้อนเวลาและสถานที่ได้ แต่เธอก็ยังสามารถเชื่อได้ เขาถูกเรียกด้วยชื่อของผู้ช่วยให้รอด มีอะไรอีกที่ยากที่จะเชื่อ เขาจำสิ่งที่จักรพรรดิจุติได้พูดไว้อย่างชัดเจน ในอนาคตของเย่ฉางเขาจะเป็นคนที่จะช่วยโลกที่ยิ่งใหญ่ เขาจะทำลายปีศาจนอกโลกอย่างสมบูรณ์ ลี่ฉางเตียนและคนอื่นๆก็ระเบิดออกมาด้วยความปิติยินดี ผู้อาวุโสเย่ได้กล่าวไว้แล้วว่าพวกเขาจะสามารถหาร่องรอยของผู้หญิงคนนี้ได้อย่างแน่นอน พวกเขาเชื่อพระองค์อย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นภายใต้การนำของโมคิงเมง มีเพียงไม่กี่คนที่มาถึงด้านหลังภูเขาของสตาร์พาวิลเลียนพวกเขาเดินทางอย่างมีจุดหมาย ที่นี่ภูเขาและแม่น้ำใสสะอาดและต้นไม้โบราณสูงตระหง่านจนไปถึงท้องฟ้า รอบๆพวกเขามีทุ่งโล่งเดิมทีจะสร้างโกดังสินค้าที่นี่แต่ยังสร้างไม่เสร็จ เย่ฉางยืนอยู่กลางทุ่งและพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ คนอื่นๆยืนห่างจากเขา10 เมตรและรออย่างเงียบๆ ลี่มิเอโอลิงเหลือบมองที่เย่ฉางและพูดกับลี่ฉางเตียน ท่านพ่อท่านคิดว่าผู้อาวุโสเย่ทำอะไรได้บ้าง ตอนที่ 363 แม่น้ำแห่งกาลเวลาและอวกาศ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันเชื่อว่าผู้อาวุโสเย่จะไม่ทำให้เราผิดหวัง หลี่ฉางเทียนกล่าวอย่างมั่นใจ ยิ่งเขาเข้าไปลึกเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสเย่นั้นไม่อาจหยั่งรู้ได้ วิธีการที่เขาใช้นั้นเหนือจินตนาการของทุกคน เขาสามารถแก้ไขอาการบาดเจ็บที่ซ่อนเร้นซึ่งก่อกวนซีอานเอมานับไม่ถ้วนได้อย่างง่ายดาย ในคืนเดียวลี่เมียออกเซียนได้บุกเข้าไปในอาณาจักรจักรพรรดิและได้บุกเข้าไปในอาณาจักรหลายแห่งติดต่อกัน ไม่มีใครในทะเลทรายทางตอนเหนือทั้งหมดทำสำเร็จได้ แม้แต่นิกายที่ยิ่งใหญ่และดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ความสามารถของผู้อาวุโสเย่นั้นแปลกและคาดเดาไม่ได้ เขาจะไม่โกหกเรา เราแค่ต้องรออย่างเงียบๆ ในอดีตความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสเย่นั้นน่ากลัวมาก คราวนี้ขอบเขตของเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพียงแค่ยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆเขาก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่เคลื่อนเข้ามา ทำให้จิตวิญญาณของเขาสั่นสะท้าน นี่เป็นความก้าวหน้าในอาณาจักร ท่านหญิงคุณชายเย่กำลังพยายามทำอะไร เขาสามารถหาเบาะแสแบบนี้ได้เหรอ จงหลิงเอ๋อเบิกตาโตด้วยความงงงวย ไม่ค่อยเข้าใจ นี่เป็นการดำเนินการแบบไหน โมคิงเมงไม่ได้พูดอะไรสายตาของเธอจับจ้องไปที่เย่ฉางตั้งแต่ต้นจนจบ ในอารีนาดวงตาของเย่ฉางปิดลงเล็กน้อยมือทั้งสองของเขาเปล่งแสงสีเขียวที่หนาแน่น แสงนี้ผสานเข้ากับความว่างเปล่าโดยตรงแล้วหายไป ต่อจากนั้นระลอกคลื่นก็แผ่กระจายออกจากความว่างเปล่า ราวกับว่าก้อนหินก้อนเล็กๆถูกโยนลงไปในพื้นผิวที่สงบของทะเลสาบ ตรงกลางภาพเบลอเริ่มปรากฏเป็นช่วงๆ พลังนี้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจนทั่วทั้งแผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน ในความว่างเปล่านั้นมีแสงเจิดจ้านับไม่ถ้วนที่ค่อยๆควบแน่นเป็นลำแสงสีขาวบริสุทธิ์ ภาพเริ่มปรากฏขึ้นจากภายในถนนต้นไม้บ้าน นี่ไม่ใช่ภาพของเมืองหลวงสวรรค์หรือ ทุกคนตกตะลึง อะไรนะ ความสามารถอะไรเนี่ย การย้อนเวลาฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้อาวุโสเย่จะมีความสามารถที่น่าตกใจเช่นนี้ ในภาพในความว่างเปล่าพวกเขามองเห็นได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองหลวงสวรรค์ บางคนกำลังซื้อยา บางคนกำลังต่อรอง และบางคนถึงกับทะเลาะกันเพราะความขัดแย้ง คลื่นความว่างเปล่ายังคงแผ่ขยายออกไป และดูเหมือนว่าภาพจะเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจนถึงครึ่งเดือนก่อน พวกเขารู้สึกว่าเธอกำลังจะปรากฏตัว ผู้หญิงในชุดขาวปรากฏตัวในที่เกิดเหตุ เธอกำลังโบยบินอยู่ในความว่างเปล่า และร่างกายของเธอก็เปล่งออร่าอันทรงพลัง รัศมีนี้แผ่ซ่านไปทั่วฉากกดลงบนหน้าอกของทุกคน ตามที่คาดไว้เธออยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรสวรรค์ปราด ทุกคนสามารถรู้สึกได้ชัดเจนว่ารัศมีนี้เหมือนกับการล่มสลายของแม่น้ำเมฆสวรรค์ทั้งเก้าและพื้นที่กดขี่ก็ดังก้องกังวาน ร่างกายของพวกเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้จริงๆ ตันเถียนแก่นแท้อมตะและวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขารู้สึกราวกับว่าพวกเขาตกลงไปในหล่ม น่าเสียดายที่ภาพนี้ยังคงแสดงด้านหลังของผู้หญิงคนนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงยังไม่สามารถยืนยันได้ อย่างไรก็ตามทุกคนไม่กังวลเพราะภาพเคลื่อนไหวยังคงเคลื่อนไหวอยู่ อีกไม่นานคงได้เห็นหน้า อารมณ์ของทุกคนถูกปลุกเร้า บูม สายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้าแจ่มใส มันระเบิดโดยตรงในหูของทุกคน หลังจากนั้นเมฆดำที่ปกคลุมท้องฟ้าก็เริ่มมารวมกัน และท้องฟ้าทั้งหมดก็มืดลง มีสายฟ้าหนาทึบที่กลิ้งและโหมกระหน่ำในท้องฟ้า ปล่อยรัศมีที่สามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ เมืองหลวงสวรรค์ทั้งเมืองรู้สึกถึงรัศมีอันน่าเกรงขามนี้ ราวกับว่าแม่น้ำเมฆสวรรค์ทั้งเก้าได้ตกลงมา ทำให้จิตวิญญาณของพวกเขาสั่นสะท้าน ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความตกใจ พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ช่างเป็นออร่าที่น่าสะพรึงกลัว เป็นไปได้ไหมว่ามีคนอยู่เหนือความทุกข์ยาก นี่รุ่นพี่คนไหน จะสามารถดึงดูดความทุกข์ยากอันทรงพลังเช่นนี้ได้หรือไม่ ทิศทางนี้ดูเหมือนจะอยู่ภายในสตาร์พาวิลเลียนอาจจะเป็นท่านลอร์ดคิงเฟง ในขณะนี้ผู้ฝึกตนทุกคนในนครหลวงสวรรค์อยู่ในความโกลาหล พวกเขาไม่เคยรู้สึกกดดันเช่นนี้มาก่อน และขนทั้งหมดบนร่างกายของพวกเขาก็หยุดนิ่ง เมฆสายฟ้าที่ด้านนี้ยังไม่รวมตัว และพวกมันก็ปล่อยออร่าอันทรงพลังออกมาแล้ว หากสายฟ้าฟาดลงมาวิญญาณของพวกเขาจะถูกทำลายและพวกเขาจะไม่สามารถเข้าสู่วัฏจักรขององค์การกลับชาติมาเกิดได้ ไม่เพียงแค่พวกเขาเท่านั้นแม้แต่โมคิงเมงและคนอื่นๆก็รู้สึกได้ถึงความกดดันที่มาจากความว่างเปล่า ผู้อ่อนแอกว่าบางคนคุกเข่าลงกับพื้น ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง เมื่อเห็นเช่นนี้หลี่ซานเถียนก็ตะโกนใส่เหล่าสาวกของตระกูลหลี่ศิษย์ที่รับไม่ได้ออกไปโดยเร็ว ร่างของสาวกเหล่านี้บางคนแอตกออก หากพวกเขายังคงอยู่ที่นี่ต่อไป พวกเขาอาจจะไม่สามารถออกจากชีวิตนี้ได้ แม้แต่การฝึกฝนระดับอาณาจักรจิตวิญญาณแห่งเทพของเขา เขาก็รู้สึกอย่างรากลึกในจุดนั้น แรงกดดันมหาศาลบนร่างกายของเขาทำให้เกิดคลื่นความเจ็บปวด เมียจ๋าเกิดอะไรขึ้น จงหลิงเอ๋ออุทาน ความกดดันนี้รุนแรงเกินไปแม้แต่การลงโทษดวงตาแห่งสวรรค์ในวิหารจุติก็ไม่มีแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แม้จะมีฐานการเพาะปลูกระดับเศษเฮเว่นพวกเขาก็ไม่สามารถต่อต้านพลังนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครคาดคิดว่าพลังเหนือธรรมชาติที่เย่ฉางแสดงออกมาจะก่อให้เกิดผลร้ายแรงเช่นนี้ เมื่อเย่ฉางใช้ความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาโมคิงเมงก็เข้าใจแล้ว ในวิหารแห่งการกลับชาติมาเกิดเธอรู้ว่าเย่ฉางเข้าใจกฎของเกรดดาว3,000คน แน่นอนว่าสิ่งนี้รวมถึงเกรดดาวแห่งกาลเวลาซึ่งเขาต้องการใช้เพื่อค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับผู้ลักพาตัว แต่เธอก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะทำให้เกิดผลร้ายแรงเช่นนี้ มหาเต๋าแห่งกาลเวลาเป็นเต๋าผู้ยิ่งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งท่ามกลางกฎแห่งเต๋าผู้ยิ่งใหญ่3,000เต๋า แม่น้ำแห่งเวลาและพื้นที่และแม่น้ำแห่งกาลเวลา แม่น้ำสายยาวทั้งสองสายนี้ลึกลับที่สุดและมีความลึกลับไม่รู้จบ เดอะเกรทดาวไม่มีประตูและกลับไม่ได้ เวลาไม่มีเส้นทางและไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นเขย่าจิตวิญญาณของทุกคน ภายใต้ความยิ่งใหญ่ที่เป็นพิษนี้ พวกเขาไม่สามารถรวบรวมความกล้าที่จะต่อต้านได้ ท้ายที่สุดนี่คือแม่น้ำแห่งกาลเวลาและอวกาศที่ลึกลับและน่ากลัวที่สุด แม่น้ำแห่งเวลาและพื้นที่ เย่ฉางเอ๋อขมวดคิ้ว เขาไม่แปลกใจกับสิ่งที่เพิ่งปรากฏ ถ้าเขาย้อนเวลากลับไปและสะท้อนมันในโลกที่กว้างใหญ่ มันจะไม่ยอมให้เฮเวนลี่ดาวยอมเด็ดขาด อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คาดหวังว่าสายธารแห่งกาลเวลาและอวกาศจะสะท้อนถึงโลกมากมายและปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาโดยตรง บนท้องฟ้าเหนือเมฆแห่งความทุกข์ยาก มีแม่น้ำเจ็ดสีที่งดงามปรากฏขึ้นโดยตรง ราวกับว่ามาจากอีกฟากหนึ่งของห้วงอวกาศอันไกลโพ้น มีจังหวะดาวลึกลับไหลอยู่ภายในคลื่นขึ้นและตกลงมาและน้ำทุกหยดเผยให้เห็นภาพ ทันทีที่แม่น้ำแห่งกาลเวลาและพื้นที่ทอดยาวปรากฏขึ้น ภาพที่สะท้อนกลับแตกเป็นเสียงเย่ฉางหยุดไร้เวทมนต์และจ้องไปที่แม่น้ำสายยาวแห่งกาลเวลาและอวกาศ ตั้งแต่แขกรับเชิญปรากฏตัวขึ้น ฉันก็ไม่จำเป็นต้องเจอปัญหาอะไรมากมาย เย่ฉางบินขึ้นโดยตรงภายใต้สายตาที่ตกตะลึงของทุกคน เขาได้เข้าสู่แม่น้ำแห่งกาลเวลาและพื้นที่อันยาวไกลโดยตรง พวกเขาหลงทางเขาโดยสิ้นเชิง บทที่ 364 โชคชะตาที่ไม่มีอยู่ น้ำสูงเท่าคนลุกขึ้นจากแม่น้ำแห่งกาลเวลา โมคิงเมงต้องการจะหยุดเขาแต่เธอไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ภายใต้การปราบปรามอย่างเข้มงวดที่มาจากแม่น้ำแห่งเวลาและพื้นที่ อันตรายมีอยู่ทุกหนทุกแห่งในแม่น้ำแห่งเวลาและพื้นที่ และเต็มไปด้วยความสยดสยอง ความประมาทเพียงเล็กน้อยจะทำให้คนติดอยู่ในนั้นตลอดไป แม้แต่จิตวิญญาณของตัวเองก็ไม่สามารถก้าวข้ามได้และจะกลายเป็นวิญญาณที่ไร้เจ้าของและโดดเดี่ยวที่หลงทางอยู่ในนั้น ในที่สุดมันก็กระจายไประหว่างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน ลี่ฉางเตียนก็ตกตะลึงเช่นกัน เมื่อมองดูแม่น้ำที่งดงามของกาลเวลาและพื้นที่ในความว่างเปล่า เขาคำรามโดยตรงว่าผู้อาวุโสเย่ เย่ฉางเป็นผู้มีพระคุณต่อตระกูลลี่เสมอถ้าเขาเกี่ยวข้องกับเย่ฉาง เพราะเหตุนี้เขาจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองไปตลอดชีวิต ทุกคนรู้ว่าแม่น้ำแห่งเวลาและพื้นที่น่ากลัวเพียงใด การได้เห็นเย่ฉางเสียสละตัวเองโดยตรงเพื่อเข้าไปทำให้พวกเขารู้สึกประหม่าอย่างมาก พวกเขารออย่างใจจดใจจ่อ นี่คือด้านในของแม่น้ำแห่งกาลเวลาและอวกาศ ราวกับว่าเขาได้มายังโลกมายามีฟองอากาศเล็กๆลอยอยู่ในอากาศ ราวกับว่าเขามาถึงกลางมหาสมุทร น้ำทุกหยดประกอบด้วยโลกหรือทั้งชีวิตของบุคคล บันทึกเหตุการณ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นของบุคคล มันถูกบันทึกไว้ทั้งหมดอย่างชัดเจน ไม่มีใครสามารถก้าวข้ามมันได้ ฉันสงสัยว่าอนาคตของฉันจะถูกบันทึกไว้ที่นี่หรือไม่ เขากวนหยดน้ำขนาดเล็กมีข้อมูลมากเกินไปในนั้นเขาค้นหาอยู่นานแต่ไม่พบ มันสมเหตุสมผลสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในสวรรค์รวมอยู่ด้วย แต่ประชากรของทะเลทรายทางตอนเหนือนั้นนับไม่ถ้วน การหาคนที่นี่ยากพอๆกับการหาเข็มในกองหญ้า อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา ตอนนี้เขาต้องหาว่าใครเป็นคนพาหนิงหมานอหอมั่นออกไปก่อน เนื่องจากเขาสามารถเข้ามาที่นี่ได้ตามต้องการ มันจะไม่สายเกินไปที่จะทำอีกครั้งเมื่อถึงเวลา ดังนั้นเขาจึงสร้างคาถาด้วยมือทั้งสองข้าง และมีแสงสีเขียวล้อมรอบมือของเขา ในไม่ช้ามันก็สะท้อนกับแม่น้ำแห่งกาลเวลา จากนั้นเขาก็ห่อหุ้มด้วยออร่าของนิ่งมันแมนและในไม่ช้าเขาก็รู้สึกถึงการโทรจากโลกที่มองไม่เห็น เขาบินไปและในที่สุดก็พบที่เกิดเหตุของเมืองหลวง เขายังพบหญิงลึกลับในขณะนั้นเธอได้นำหนิงมานอหอมาและอีกสองคนและเคลื่อนย้ายไปยังนิกายที่ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่ พระราชวังหลงลืมสูงสุดฉากจบลงที่นี่ เขาไม่คุ้นเคยกับนิกายนี้ดูเหมือนว่าเขาต้องถามโมคิงเมงเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากได้รับข้อมูลเขาก็พร้อมที่จะจากไป ในขณะนั้นเขาก็เห็นร่างที่คุ้นเคยแต่ไม่คุ้นเคยในทันใด นี่คือโมชิงเหมิงเหรอภายในสตาร์พาเลสผู้ฝึกตนที่ทรงพลังจำนวนมากได้รวมตัวกัน ผู้คนจากนิกายและนิกายต่างๆมาถึงแล้ว ผู้ที่อ่อนแอที่สุดในหมู่พวกเขาคือระดับจักรพรรดิ ในภาพมีหญิงสาวในชุดสีม่วงปรากฏตัวขึ้น รูปร่างของเธองดงามและงดงามและรูปลักษณ์ของเธอสามารถโค่นล้มอาณาจักรและเมืองต่างๆได้หลังจากการปรากฏตัวของเธอฉากทั้งหมดก็เงียบลงในทันที ผู้หญิงคนนี้คือโมคิงเมง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นโมคิงเมงเธอเทียบได้กับไบเอาเซียนในแง่ของความงาม อย่างไรก็ตามอารมณ์ของพวกเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไบเอาเซียนเย็นชาด้วยเสน่ห์ในขณะที่โมคิงเมงอยู่ห่างไกลจากความหลงใหลทั้งสองมีข้อดีของตัวเองและสามารถโค่นล้มประเทศด้วยความงามของพวกเขาได้ ไบเอาเซียนเดินไปตรงกลางห้องโถงด้วยท่าทางเย็นชา มีร่างหนึ่งที่สงบราวกับสายลม เขาไม่รู้จักคนนี้ได้อย่างไร มันเป็นเขา ยิ่งกว่านั้นเขาไม่ลืมว่ายังมีอีก2 เดือนก่อนงานเลี้ยงมั่นระหว่างโมคิงเมงและลูกนักบุญของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลส ถ้าเขาจำไม่ผิดเขาได้สัญญากับโมคิงเมงแล้วว่าเขาจะช่วยเธอกำจัดพันธนาการของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลส อันที่จริงเขาไม่ได้มีความประทับใจที่ดีเกี่ยวกับการแต่งงานระหว่างนิกาย หากพวกเขาชอบกันแสดงว่าพวกเขาเต็มใจที่จะอยู่ด้วยกัน อย่างไรก็ตามนี่เป็นธุรกรรม พูดง่ายๆ คือการแต่งงานพูดตรงๆ ก็คือสะพานเชื่อมระหว่างสองนิกายที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ในขณะนี้ฉากเปลี่ยนไปอีกครั้ง โมคิงเมงเดินไปและกอดแขนของเย่ฉางโดยตรงใบหน้าของเธอแดงก่ำ เธอพูดกับคนสองคนที่อยู่บนแท่นสูง นี่คือสามีของฉัน เมื่อได้ยินเช่นนี้เย่ฉางเกอแทบจะสำลักน้ำลายของตัวเองจนตาย นี้เขาไม่เคยคิดว่าโมคิงเมงจะพูดเรื่องนี้ แม้ว่าสภาวะจิตใจของเย่ฉางจะมั่นคงมากแต่เขาไม่สามารถยืนหยัดได้อีกต่อไป ต่อหน้าผู้คนมากมายคุณยอมรับว่าคุณเป็นภรรยาของฉัน นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดจริงหรือ คุณถามความคิดเห็นของฉันหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่อาจทำให้เจ็บได้จริงๆ โดยปกติเมื่อเขาเห็นเธอทำตัวเหมือนคนแปลกหน้า เขาไม่คิดว่าเธอจะใจกว้างขนาดนี้ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้เกือบจะทำให้เขาตายทันที ถ้าไม่ใช่เพราะทัศนคติที่ดีของเขา เขาอาจจะเปลี่ยนเทคนิคการฝึกฝนของเขาและกลายเป็นบ้าไปแล้ว เธอดูเหมือนว่าการมีเสน่ห์เกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีเช่นกัน เย่ฉางเอ๋อถอนหายใจ ในแดนล่างมนต์สาปแช่งนี้เองที่ทำให้ไบเอาเซียน สละตำแหน่งผู้นำนิกายและติดตามเขาไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ ฝุ่นยังไม่จางลงแต่มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งตกหลุมรักเขา คลื่นยังไม่สงบและตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า เขากำลังคิดที่จะรักษาโปรไฟล์ให้ต่ำตลอดเวลา แต่เขาตระหนักว่าการรักษาโปรไฟล์ที่ต่ำนั้นไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ถูกลิขิตไว้แล้วว่าทองคำจะส่องแสงเจิดจ้าไม่ว่าจะไปที่ไหน ลืมมันไปเถอะฉันไม่อยากคิดเรื่องนี้อีกแล้ว มาดูอนาคตของฉันกัน อะไรจะเกิดขึ้น เป็นไปได้ไหมว่าเขามีภรรยาและนางสนมมากมาย หากเป็นอย่างนั้นจริงๆร่างกายของเขาคงรับไม่ได้ หลังจากที่เขาใช้เทคนิคนี้ไปในที่สุดเขาก็พบฟองวิถีวิถีของเขาเอง ข้างในนั้นมีสาวกของเขานิกายนิ่งมันแมนและไบเอาเซียนสิ่งที่เกิดขึ้นในอาณาจักรเบื้องล่างเป็นเหมือนภาพยนตร์ที่เล่นซ้ำต่อหน้าเขา ขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับตัวเอง มันก็ถูกตัดขาดในทันใด เมื่อเกิดเหตุมาถึงเมืองหลวงสวรรค์ มันก็ถูกตัดขาดและไม่มีอะไรด้านล่างเกิดอะไรขึ้น ใบหน้าของเย่ฉางเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ทำไมอนาคตของเขาถึงกลายเป็นความว่างเปล่า เป็นไปได้ไหมที่แม่น้ำแห่งกาลเวลาและอวกาศก็ไม่สามารถทำนายอนาคตของเขาได้ เขาไม่ต้องการที่จะข้ามฟองสบู่ของโมคิงเมงอีกครั้งและตระหนักว่าอนาคตของเขาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความว่างเปล่า เขาต้องการเปลี่ยนฟองเพื่อดูผู้อาวุโสชิงเฟิง ใช่ อนาคตของเขาคือการที่เขาจะออกจากเมืองหลวงสวรรค์และกลายเป็นผู้อาวุโสหลักของสตาร์พาเลซเขาจะเปิดสาขาของสตาร์พาวิลเลียนไปยังภูมิภาคภาคกลาง ในอนาคตสตาร์พาเลซทั้งหมดจะกระจายไปทั่วโลก คนอื่นสามารถเห็นได้แต่ทำไมไม่มีบันทึกของโมคิงเมงและเขาหลังจากสิ่งที่เขาเห็น เป็นไปได้ไหมว่าชะตากรรมของฉันมีอิทธิพลต่อเธอ หนิงหมานอหอม่านไปอ้าเซียนอ อนาคตว่างเปล่า นี้ เขาตกตะลึงจริง ๆ เกิดอะไรขึ้น